สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนในวันที่ 18 เมษายน 2565 นะฮะเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของทีมดูคาติจะโฟกัสไปที่นักแข่งหมายเลข 43 นักแข่งชาวออสซี่นั่นก็คือแจ็ค มิลเลอร์ ผู้ซึ่งจบอันดับที่ 3 นะครับในสนามโคต้าที่อเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะแจ็ค มิลเลอร์ตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ 7 ครับ มีอยู่ 31 แต้มในขณะที่เพื่อนร่วมทีมฟรานเชสโก บัญญาหรือว่า pecco นักแข่งหมายเลข 63 นั้น ก็มีอยู่ 23 แต้มอยู่ประมาณที่ 13-14 นู่นแหละฮะช่วงกลางๆตาราง ดูคาตินั้นมักจะถูกมองนะครับว่าเป็นทีมตัวเต็งเสมอนะครับในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแม้กระทั่งฤดูกาลนี้ กับผลการทดสอบการซ้อมการ test ก่อนที่สนามแรกจะเริ่มต้นนะครับที่กาตาร์เนี่ย แต่พอแข่งขันจริงกลับกลายเป็นว่าพวกเขาก็ทำพลาดพวกเขาก็ทำคะแนนหลุดมือพวกเขาก็ทำฟอร์มได้สะดุด เป็นดังเช่นที่ผ่านมาในหลายๆ ครั้งนะครับ มันเกิดอะไรกันขึ้นนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทางดูคาติเขาพยายามที่จะหาคำตอบโดยเฉพาะในเรื่องของสเปครถนะครับที่แฟนๆดูคาติต่างข้องอกข้องใจว่าทำไมถึงจะต้องทำสเปครถให้มันหลากหลายในแบบนี้ ทีมโรงงานเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทีมอิสระเป็นอีกแบบหนึ่ง ทีมรองเป็นอีกแบบหนึ่ง3สเปคเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของปีใช่ไหมครับอย่างทีมอิสระก็ได้ใช้สเปคปีเก่าก็คือ 2021 ปีที่แล้วถ้าทีมโรงงานก็จะได้ใช้สเปคที่มันผิดแปลกแหวกแนวหน่อยก็คือเป็นส่วนผสมระหว่าง 2021 กับ 2022 ส่วนทีมพราแม็กซึ่งเป็นทีมรองนี้ก็ได้ใช้สเปคปี 2022 แบบเพียวๆนี่ก็คือสิ่งที่ดูคาติพยายามนำมาเป็นกลยุทธ์นะครับแต่กลยุทธ์เหล่านี้มันกลับกลายเป็นว่าทำให้2นักแข่งจากทีมโรงงานเนี่ย ผลงานก็ยังไม่เป็นที่จับต้องได้สักเท่าไหร่นักนะครับแต่สิ่งที่โฟกัสไปวันนี้คือความแน่นอนเก้าอี้ของแจ็ค มิลเลอร์จะยังเหนียวอยู่หรือเปล่า ในปีหน้ากับปีต่อๆไป 2023-2024 นะครับเพื่อนร่วมทีมก็คือเป๊คโก้นะครับฟรานเชสโก บัญญาย่าเนี่ยต่อสัญญาไปเรียบร้อยครับ ในขณะที่อนาคตของแจ็คกับดูคาติณตอนนี้ย้ำนะครับณตอนนี้ยังคงมืดมนอยู่ยังคงไม่รู้จะออกทางไหน เจ้าตัวเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เลยนะฮะว่าจะเป็นยังไง แล้วทีนี้ผลงานที่ทำได้ใน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือจบอันดับที่ 3 บนโพเดียมเนี่ยมันจะต่อเขาเรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับต้นสังกัดเพื่อที่จะมีสัญญาฉบับใหม่ไหมเจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้มั่นใจอะไรนักนะครับเพียงแต่ บอกไปว่าการที่ได้มาลงแข่งกับดูคาติเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมพวกเขามีรถแข่งที่ยอดเยี่ยม แล้วเขาก็จะโฟกัสไปที่ปีนี้จะทำเต็มที่ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนอย่างอื่นมันจะเป็นอย่างไร เมื่อถูกถามต่อว่าเอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า จะต้องแบบว่าโดนปรับไปอยู่ในทีมรองเหมือนเดิมจากที่เขาเคยอยู่นั่นคือพราแม็กนะครับจะต้องเสียเก้าอี้ทีมโรงงานให้กับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ไหม เขาก็ไม่ได้กล่าวซะยอมรับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นไง แต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้มีปัญหาเพราะว่ายังคงแบบว่าให้ความศรัทธาในดูคาติ นะครับแล้วก็มีความสุขกับทีมงานทุกๆคนแจ็คกล่าวมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นดีลแบบนี้จริงๆก็คือเขาจะต้องลงไปในพราแม็กเพื่อที่จะสละเก้าอี้ให้ใครสักคนเนี่ยมันก็จะมีคำถามตามมาใช่ไหมครับว่า แล้วใครคนนั้นเนี่ย จะเป็นใครกันแน่ จะเป็นนักแข่งจากค่ายอื่นไหม หรือจะเป็นนักแข่งในรอบรั้วของดูคาติจริงๆจะบอกว่ามันออกได้ทั้งสองทางครับเพื่อนๆฮะ ทางแรกถ้าสมมุติว่า จะเป็นนักแข่งจาก คนอื่นจากต่างค่ายซึ่งเราเคยได้คุยกันว่ามันก็มีข่าวล่ำข่าวลือที่อาจจะไม่ได้ว่ามีข้อมูลอะไรมากมายนักนั่นก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรแชมป์โลกคนล่าสุดเนี่ยอาจจะมีรายชื่อเชื่อมโยงนะครับว่าอาจจะมาแทนแจ็ค มิลเลอร์หรือไม่อย่างไรเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าถ้าเขาจะเอาแฟบเนี่ยเข้าไปเอาคนในดูคาติไหมร้อนแรงดาวรุ่งมาเยอะเนี่ย มันมีกรณีอย่างนี้ครับถ้าเป็นพลาแม็กเนี่ย ทางลูกพี่ใหญ่ออกมาบอกนะครับเปาโลแคเมโนตินี่ออกมาพูดแล้วว่า จะไม่ยอมให้นักแข่งในสังกัดของตัวเองเนี่ยไปไหนทั้งนั้น ออกมาประกาศกร้าวซึ่งตรงนี้ มันบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเขาเองก็พอใจนะครับที่จะเก็บฮอเฮมาตินไว้เก็บโยฮันซาโก้เอาไว้เพื่อที่จะ ให้ทั้งสองคนเนี่ย มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงนะครับสร้างโปรไฟล์ให้กับทีมเพราะว่าทั้งคู่เคยขึ้นโพเดียมกันบ่อยแล้วนะครับโดยเฉพาะฮอเฮมาตินเนี่ยชนะมาแล้วไงฮะ มีชนะมีคว้าโพลนะครับ แม้ว่าผลงานบางทีก็อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ว่าทีมพราแม็กเองถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังไม่มี moment ความสำเร็จในรูปแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่มี2คนนี้เข้ามาครับ อาจจะไม่ได้มีว่าเฮ้ยต้องไปลุ้นแชมป์นะในบางสนามต้องมีโพลต้องมีอะไร แต่พอเจอจอมเก๋าอย่างซาโก้เข้าไปนะครับเจอดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างฮอเฮมาตินเข้าไป พวกเขาเข้าใกล้ความสำเร็จจนทำได้ในระยะเวลาที่ไม่ยาวนานนักนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเขาพออกพอใจมากนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมพราแม็กเนี่ย แล้วแม้กระทั่งปีนี้จะมีการเปลี่ยน ผังองค์กรใหม่นะครับในทีมผู้บริหารอย่างเงี้ยเพราะผู้จัดการทีมก็เรียกว่าเจอ KTM นี่ฉกตัวไปนะครับฟรานเชสโก กุยดอตติใช่ไหม ก็เลยพยายามที่จะผลักดันคนที่อยู่ในนั้นนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นมาจัดสรรกันขึ้นมา ก็เลยทำให้ผลงานก็ไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เห็นไหมล่ะฮอเฮมาตินก็ยังสามารถที่จะต่อสู้ได้ โยฮันซาโก้ก็สามารถที่จะมีโพเดียมได้ แต่นั้นเขาประกาศกล้าออกมาแบบนี้คิดว่าดูคาติยังกล้าที่จะไปฉก2คนนี้มาไหมซึ่งเรามองว่าคนที่น่าจะโดนที่สุดถ้าจะโดนจริงๆก็คือน่าจะเป็น ดาวรุ่งผู้ซึ่งอายุยังไม่เยอะอย่างฮอเฮมาตินหมายเลข89ใช่ไหมครับ นะฮะตรงนี้ ถ้าเกิดว่าดูอย่างนี้ปุ๊บผมว่าดูคาติเขาคงต้องคิดแล้วไม่น่าจะได้ว่ะนะฮะเจ้าสำนักใหญ่นี่รีบออกมา ออกตัวล้อฟรีตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าไม่ให้ใครทั้งนั้นนะ นะครับจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรักษาซาโก้กับมาตินเอาไว้ ดังนั้นทีมนี้ก็ลองตกไป ทีนี้ผู้ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้อยู่นะครับอิเนบาสตินินี่นักแข่งหมายเลข23ของ Gresini Racing Team บางท่านอาจจะบอกว่าเขาเป็นใครทำไมถึงแบบว่าหักปากกาเซียน ชื่อก็แปลกๆไม่ค่อยได้ยินสำหรับคนที่ดู MotoGP มาแค่ปี2ปีนะครับแต่นี่คืออดีตแชมป์โลก Moto2 นะฮะ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับอดีตแชมป์โลกเนี่ยนะ ในการแข่งขัน MotoGP อยู่ตอนนี้มีคนที่เป็นแชมป์โลก Moto2 อยู่เนี่ยหลายคนนะครับที่ลงแข่งอยู่บาสเตียนินี่ก็คนหนึ่งละ ฟรานเชสโกบัญญาก็เคยเป็นนะครับ2018 แล้วก็ 2017 ก็คือแฟรงกี้ก็เคยเป็นหมายเลข21 ของ Yamaha Factory ครับฟรังโก โมบิเดลี่อเล็กมาเกสก็เคยเป็น แล้วก็ล่าสุดก็เรมี่การ์ดเนอร์ นะครับในปีที่แล้ว ดังนั้นในตรงนี้เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าโปรไฟล์ของแบสเตียนินี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาไงเพียงแต่ว่าในปีแรกที่ขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัวอาจจะยังปรับเนื้อปรับตัวกับรถไม่ได้ไง แต่คนนี้ยังไม่ได้มี action อะไรจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ของทีมนะครับทีมเกรซินี่นะฮะยังไม่ได้มี ถ้ามาร่วมงานกันปีเดียวแล้วเนี่ยจะต้องหนีจากทีมไปนี่มันก็กระไรกระไรอยู่นะใช่ไหมครับแต่สิ่งที่มันสุ่มเสี่ยงจริงๆก็คือ โอเคละเขาเป็นนักแข่งที่เรียกว่าหน่วยก้านดี อายุยังไม่มากมายครับ เป็นอิตาลีด้วยนะครับเข้าเป๊ะอิตาเลียนโมเดล ถ้าเกิดว่า มาในรูปแบบนี้มันจะกลายเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทีมดูคาติเนี่ยใช้บริการนักแข่งจากชาติบ้านเกิดตัวเองเนี่ยถึง2คน ซึ่งในอดีตเคยมีมาแล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นจับตาดูตรงนี้นะครับว่าแบสเตียนินี่จะเป็นอย่างไร นาเดียนะครับบอสหญิงแกร่งของทีมเนี่ย จะมีท่าทีอะไรซึ่งในตอนนี้เท่าที่ผมตามมาก็ยังครับยังไม่มีแต่ถ้าสถานการณ์มันบีบเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะมีข่าวล่ำข่าวลืออะไรออกมาอีก ใช่ไหมเจ้าตัวเองก็แน่นอนนะครับว่าเขาเป็นเด็กสร้างเด็กปั้นที่นี่ครับ ถ้าการที่จะไปเนี่ย มันก็พูดยากเหมือนกันนะคนที่เคยปั้นเคยอะไรเรามาแต่พอถึงวันหนึ่งความสำเร็จ เข้าใจว่าความสำเร็จของทุกคนก็คือการเป็นผู้ชนะการคว้าแชมป์โลกแต่ในเมื่อถ้าอยู่ที่นี่แล้วสามารถที่จะ ชนะได้แบบนี้สามารถที่จะคว้าแชมป์โลกได้แบบนี้บางทีมันอาจจะน่าภูมิใจกว่า การที่จะไปขึ้นไปในทีมใหญ่แล้วความคาดหวังสูงความกดดันสูงกว่านี้หรือเปล่า แบบนี้มันก็คิดได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ง่ายนะครับมันจะมีเหตุผลหยิบยิบย่อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยผสมปนเปกันเข้ามาทำให้เราคิดได้หลายทางว่ามันจะออกทางไหนทางไหนได้บ้าง ใช่ไหม ลองถามทุกคนนะครับถ้าทุกคนเป็นบาสเตียนินี่แล้ว มีความมั่นใจในสเปครถ 2021 ในขณะที่ 2022 เวอร์ชัน Modify เวอร์ชัน Hybrid ของทีมโรงงานที่มีอยู่เนี่ย ถ้าเป็นในตอนนี้ โอเคละเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันยังไม่เสถียรมันยังไม่นิ่งหรือเปล่าในระหว่างฤดูกาลอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยละดูคติในการที่จะดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถสเปคของทีมโรงงานซึ่งมันแตกต่างจาก ของ Gresini Racing Team เนี่ย แต่ในปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปมันอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ แต่สัญญาเนี่ย แน่นอนแหละว่ามันก็คงจะต้องมีการคุยกันอะไร กันไว้ล่วงหน้านะครับไม่ใช่จะมาคุยกันในช่วงแบบว่า สิ้นสุดฤดูกาลไปแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ครับแต่ทุกวันนี้เขาพยายามที่จะทำให้มันรวดเร็วขึ้นจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวทันนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของ MotoGP ยุคใหม่เกี่ยวกับ line up นักแข่งที่มันเป็นประมาณนี้นะฮะทุกคน อยากให้ขึ้นไปไหม ลองเสนอความคิดมาหน่อยนะครับถ้าเป็นผมนะเอาจริงๆเนี่ยผม คงมีความสุขอยู่กับตรงนี้ เพราะว่ามีความเชื่อมั่นในทีมงานมีอะไรนะครับแต่ถ้าดูคติเขา จะโหยหาความสำเร็จจริงๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้ผมว่าเขาจะต้องทำครับ ทุกสิ่งอย่างกลยุทธ์นะฮะการเลือกนักแข่งการเฟ้นหานักแข่ง ทีนี้ถามว่าทำไมถึงจะไม่ต่อสัญญากับแจ็คล่ะครับ ทำไมจะต้องเป็นในแบบนี้ เอาจริงๆแล้วนะฮะผมมองว่าถ้าเกิดว่าดูคติเขาอยากจะไปต่อกับแจ็คเนี่ย pecco จะต้องเป็นดาวเด่นที่จะมีสิทธิ์คว้าแชมป์โลกได้ ซึ่งในตอนนี้ไม่ใช่ครับ pecco นั้นมีคะแนนตามหลังผู้นำอยู่เนี่ยโอ้โหนะครับ30กว่าแต้ม40แต้มเลยทีเดียวนะครับอันดับเขาไปอยู่ที่13 14นู่นฮะแถวๆกลางๆตารางนู่น ดังนั้นถ้าเป็นในตอนนี้ดูคาติเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากลยุทธ์เขาวางไว้ได้ก็คือ pecco เนี่ยยังจะเป็น ตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวหรือเปล่าหรือเขาจะต้องหันไปหาทางดูคาติ คนอื่นที่เป็นอิตาลีครับ แจ็คเนี่ยจริงๆแล้ว เขาไม่ได้อยู่ในแผนที่จะผลักดันให้แจ็คมาเป็นเขาเรียกว่า ความหวังที่จะทำให้ดูคาติเนี่ยเป็นแชมป์โลกได้อันดับหนึ่งเขาอาจจะแจ็คอาจจะเป็นมือ2มือ3มือ4ลงไปเพราะว่าด้วยความไม่ใช่อิตาลีประเด็นหนึ่งนะครับ แต่เขาจะวางแจ็คไว้เป็นยังไงล่ะ เขาจะวางแจ็คไว้เป็นนักแข่งที่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดของเป้าหมายที่เขากำหนดไว้ซึ่งที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นหน้าตอนนี้ยังคงไม่เป็นหน้าตอนนี้อยู่ก็อาจจะเป็น pecco เนี่ยนะครับว่าแจ็คเนี่ยสามารถที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีสามารถที่จะเป็นมีส่วนผลักดันที่จะทำให้ เป้าหมายหนึ่งเดียวเนี่ยประสบความสำเร็จถึงขั้นแชมป์โลกได้ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะได้แต่ถ้าเป็นแจ็ค มิลเลอร์เนี่ยแจ็คมีคุณสมบัติตรงนี้ มีความมั่นคงกับแบรนด์ดูคาติพอสมควร แจ็คเองเส้นทางก็เริ่มมาจาก Mark VDS นะครับเครื่องยนต์ Honda นะครับมันเป็นสิ่งที่ต่อสู้กันมาตั้งแต่แจ็คยังเป็นดาวรุ่ง นะครับ Honda ก็เอามาปั้น แต่ผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัดอย่างไรนะครับว่าดูคาติไปฉกตัวมาได้อย่างไรหรือว่าแจ็คมีปัญหาอะไรกับ Mark VDS ยังไงไม่ทราบในตรงนั้นนะครับทำให้ต้องออกมาความจริงแล้วก็คือเป็นนักแข่งที่อนาคตไกลคนหนึ่งนะครับที่ Honda เล็งๆไว้ที่จะปั้นไว้ในอนาคตยาวๆแหละ ถึงขั้นพา Mark VDS ชนะได้นะครับที่แอสเซนในปี 2016 ครับนั่นก็คือเราเรียกแจ็ค มิลเลอร์ว่าเทพยางฝนมาจนถึงทุกวันนี้แหละ moment นี้เป็น moment เปิดนะครับเปิดฉายาตรงนี้ออกมาเลยนะฮะหลังจากนั้นเขาก็โชว์ผลงานได้ดีสม่ำเสมอใน เวลาที่สนามเปียกเวลาที่ฝนตกเวลาที่จะต้องเอายางฝนลงสนามนะฮะ แต่พอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดูคาติก็อยู่ในทีมพลาแม็กครับ แล้วพลาแม็กเองก็ถือว่าได้ใช้รถสเปคโรงงานมันมาโดยตลอดนะครับหลังๆมานี้เนี่ย ถือว่าดูคาติเขาพยายามที่จะถมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันจะทำได้ เพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ดีที่สุดที่แม่นยำที่สุดในการที่จะก้าวไป ชิงความสำเร็จในแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เคยทำมาหลายปีนะครับแล้วก็พลาดพลั้งไปเนี่ยเนาะ ดังนั้นในอนาคตของแจ็คตอนนี้สิ่งเดียวที่ จะบอกว่าสิ่งเดียวไม่ใช่น่าจะเป็น2สิ่งครับที่จะทำให้แจ็คเนี่ย มีอนาคตต่อไปในทีมโรงงาน นะครับซึ่งผมวิเคราะห์ไปแม้ว่าต้นสังกัดเนี่ยอาจจะออกมา action นะครับว่าไม่อยากจะปล่อยตัวนักแข่งเนี่ยแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าจะเอาใช่ไหม ดังนั้น2สิ่งที่ว่านี้ก็คือ1ละเจ้าตัวเองมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องโชว์ผลงานให้ดีสม่ำเสมอ คำว่าสม่ำเสมอก็คือ สามารถที่จะติด top 5 ได้ บ่อยๆเราก็ให้ดีคือต้องชนะหรือว่าต้องมีโพเดียมในแบบนี้ซึ่งสนามนี้แจ็คเองก็น่าเสียดายนะครับที่เขาฉกชิงความได้เปรียบในฐานะผู้นำการแข่งขันอยู่กว่าครึ่งทางครับก่อนที่จะมาเสียตำแหน่งให้ บาสเซนินี่นะครับในช่วงประมาณช่วง 4-5 รอบท้ายๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาเจออเล็กลินหมายเลข12ซูซูกิเนี่ยก็คือหักดิบในช่วงรอบสุดท้ายไม่กี่โค้ง แต่ก็จบที่3มาได้นะครับแต่ถ้ามันมี moment นี้บ่อยๆเนี่ย บางทีดูคาติอาจจะมองนะครับว่าโอเคละ ไหนๆก็ต่อสัญญา pecco ไปแล้ว2ปีเนี่ย ก็ขอให้แบบว่าได้อยู่ประกบกับ pecco ต่อไปอาจจะออกแผนนี้ แล้วก็แนวทางที่2ก็คือ จะต้องลุ้นให้ pecco เนี่ยกลับมาเป็นความหวังของดูคาติได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคิดเล่นๆสมมุตินะครับสมมติว่าถ้าปีนี้ pecco ฟอร์มนี่ออกทะเลเลยนะครับเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะมาชิงแชมป์โลกได้เลยเนี่ย ผมว่าแผนของดูคาติก็จะเปลี่ยนไปฮะ pecco ก็อาจจะกลายเป็นพี่เลี้ยงแทนหรือเปล่านะครับรับหน้าที่ตรงนี้แล้วดูคาติก็อาจจะ ไปสรรหาเอาคนอื่นขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นความหวัง มันอาจจะเข้าทางในแบบนี้ดังนั้นแจ็คเองก็จะต้องลุ้น2ทางครับ จะต้องลุ้น2ทางเหมือนกันลุ้นให้ฟอร์มตัวเองเนี่ยออกมาดีที่สุดแล้วก็ ลุ้นให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ออกมาดีที่สุดเหมือนกัน หนักใจแทนไหมแบบนี้ ก็หนักใจแทนอยู่เหมือนกันนะ อายุอานามของแจ็คก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับยังคงใช้งานได้หลายปี แต่ถ้าผมมองเข้าไปในฐานะของคนที่สมมติว่าผมเป็นผู้จัดการทีมหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมดูคาติเนี่ย ผมจะชื่นชมแจ็คในเรื่องของความภักดีในแบรนด์ในค่ายในทีมซึ่งนักแข่งแบบนี้นะครับเหมาะมากครับที่จะเป็นนักแข่งคู่หู teammate กับใครสักคนหนึ่งที่เราเก็งไว้เพื่อที่จะลุ้นให้เป็นแชมป์โลก ผมว่าถ้าเอาคนอื่นมาเนี่ย อาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบโจทย์เท่ากับแจ็คนะฮะ ถ้าจะมองอย่างนี้คุณปุ้ยอยากจะให้แจ็คอยู่หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วถ้าแจ็คอยู่ในดูคาติเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สนับสนุนนักแข่งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้ใช่ไหมล่ะ แต่ความสำเร็จก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า4สนามผ่านไปเนี่ยมันก็ยังจะไปบอกว่าไปกาเกณฑ์ว่าคนนั้นนี่น่าจะมา 100% แน่คนนี้น่าจะ drop pecco อาจจะมีอยู่กลางตารางในตอนนี้ แต่พอเข้าสู่ยุโรปเนี่ยถ้า pecco โชว์ผลงานได้ดีขึ้น หรือว่าแบสเซนินี่โชว์ผลงานได้ drop ลงเนี่ยเกมมันอาจจะพลิกไปพลิกมาก็ได้นะฮะดังนั้นตรงนี้ผมเลยมองว่าช่วงเวลาที่ สนามที่4ไปถึงครึ่งทางไปถึงประมาณสนามที่10เนี่ย ก็ประมาณ6สนามจากนี้ไปนะครับน่าจะเป็นช่วงที่ทาง2คนในทีมโรงงานอย่างแจ็คเองนะครับแล้วก็ pecco เนี่ย จะต้องแบบว่า กลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ กลับมาทำผลงานให้ได้ดีที่สุดในขณะที่ ก็ต้องไปลุ้นนะครับให้นักแข่ง จาก2คนที่เป็นตัวเต็งที่จะขึ้นมาแม้ว่าจะยาก ผมยังมองว่าอาจจะยากอยู่ในตอนนี้ในรายของมาตินนะแต่ในรายของแบสเจนินี่รอดูความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวรอดูความเคลื่อนไหวของทางผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมก่อน ก็ต้องดูสองคนนี้ครับว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนซาโก้เนี่ยไม่น่าจะใช่ครับไม่น่าจะใช่นะฮะ เอาล่ะสิฮะมาในแบบนี้ก็คือ กลายเป็นดูคาตินี่มันประสบความสำเร็จอย่างเขาเรียกว่าหลากหลายไง พอหลากหลายปุ๊บเนี่ย line up นักแข่งผมว่ามันก็ปวดหัวนะครับที่จะมาอย่างนี้ ถ้ามาในรูปแบบของทีมอิสระก็โชว์ผลงานดี ทีมพราแม็กก็โชว์ผลงานดีแล้วถ้าจากนี้ไป ทีมโรงงานถ้าจะโชว์ผลงานดีเนี่ยคนที่จะจิ้มรายชื่อสัญญาเนี่ยปวดหัวแทนฮะ <laughs> ปวดหัวแทนอยู่เหมือนกัน ทีนี้รายชื่อของคนอื่นที่อยู่นอกทีมนะครับจะเป็นใครล่ะครับมันคงไม่มีใครดูคาติคงมองถ้าจะมองก็คงอาจจะเป็นฟาบิโอ ควาตาราโรครับ ที่จะมอง ซึ่งเราเคยได้ยินอิริกมาเฮผู้จัดการส่วนตัวของเจ้าแฟบเนี่ยออกมาบอกว่าก็คุยอยู่นะ แต่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าคุยกับใครกับทีมไหน แต่ยอมรับว่าคุยอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆทั้งนั้นนะครับกับต้นสังกัด อย่างยามาฮ่า ไม่ได้บอกนะครับว่าจะอยู่จะไปอย่างไรเพียงแต่ว่า แฟบเองจะต้องได้รถแข่งที่เรียกว่า support เขาได้เต็มที่จะต้อง มีทีมที่สามารถที่จะทำผลลัพธ์ให้แชมป์โลกคนนี้ได้อย่างเต็มที่ซึ่งในตอนนี้เรามองว่ายามาฮ่ายังไปไม่ถึงตรงนั้น ดังนั้นแฟบอาจจะเป็นรายชื่อที่ อาจจะมีสิทธิ์อยู่เหมือนกันแต่จะมากจะน้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ถามว่ามีเนี่ยมีแน่ๆไหมครับที่จะมาแทนแจ็คที่จะเข้ามาเสียบในดูคาตินะมี นะเก้าอี้ดนตรีในดูคาติเนี่ยน่าสนใจครับทุกคนเพราะว่ามีนักแข่งหลายคน นะครับนักแข่ง8คน กับอีก4ทีมเนี่ยแล้วดันโชว์ผลงานได้อย่างหลากหลายอย่างที่ผม วิเคราะห์อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ มาดูผลงานนะครับใครเป็นแฟนของนักแข่งชาวออสซี่นะครับหมายเลข43 แจ็ค มิลเลอร์ผู้ชนะ3สนามครับใน MotoGP ชนะครั้งแรกก็นู่นนะครับ2016 ด้วยรถแข่ง Honda นะครับเครื่องยนต์ Honda ของทีม Mark VDS แล้วก็มาชนะในปีที่แล้วเนี่ย2สนามนะครับ มาปีนี้ก็คือเป็นโพเดียมแรก นะครับก็อย่างนั้นก็เรียกความมั่นใจได้หน่อยนึงละนะฮะจบอันดับ3เนี่ยถ้าเกิดมาดีในปอร์ติเมาในเฮเรสในที่ต่อๆไปสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปในตอนนี้บางทีอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับนะคือเราคุยกันทุกวันในแบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันไปเร็วครับมันไปเร็ว ตอนนี้เราอาจจะมองว่ามีข่าวล่ำข่าวลือมาตรงนี้เอาสักแป๊บเดียวนะครับจากที่เก้าอี้จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่เนี่ยพอโชว์ผลงานได้ 2-3 สนามดีๆติดต่อกันไปเนี่ยเก้าอี้อาจจะแบบว่าใส่กาวตาช้างยึดไว้ก็ได้ใครจะไปทราบใครจะไปรู้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือในสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเวทีสำคัญนะครับที่จะทำให้แจ็ค มิลเลอร์ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์กันต่อไปนะครับรวมทั้งเรื่องราวของนักแข่งคนอื่นๆกันเนาะ เอาก็ย้ำนะครับในสุดสัปดาห์นี้มี MotoGP นะครับจะไปแข่งขันกันที่สนามปอร์ติเมานะปอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกส เดี๋ยวสักค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นตารางเวลาเอาไว้เช่นเดิมนะครับในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้แล้วก็ ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มที่ผมลงนะครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมคุณปุ้ยไม่ไปทำคลิปใน TikTok บ้าง ก็ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลาในตรงนั้นเหมือนกันนะครับในตอนนี้ขนาดว่าจะเขียนงานเขียนอะไรเนี่ยยังไม่ได้เต็มที่นะฮะเพราะว่าเสร็จสิ้นจากภารกิจจากสงกรานต์มาก็มันมีธุระปะปังส่วนตัวหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะครับแต่เพื่อนๆก็ให้การ ตอบรับนะครับให้การสนับสนุนโดยการคอมเมนต์โดยการติดตามมาผมก็ซึ้งใจนะครับแล้วก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับที่ยังไม่ค่อยมีเวลาได้ไปทักทายเพื่อนๆในคอมเมนต์ในอะไรเหมือนกับที่เคยทำมา จะพยายามกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดขอเวลาปรับเนื้อปรับตัวสักหน่อยก่อนนะครับทุกคนเป็นห่วงใยทุกคนเสมอครับช่วงนี้เจอกันวันละ2คลิปหวังว่าคงไม่เบื่อขี้หน้ากันก่อนนะรักษาสุขภาพด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ